ทำมาผมได้แค่สามพัน
ก็แกเป็นแค่กุลีได้แค่นี้ก็บุญแล้ว
ฉันจะไปฟ้องเฮีย
มามามา
เฮียคะเฮีย
มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทำแบบนั้นหรอเฮียผมก็แค่อยากให้เฮียรู้ว่าผมขาดขอได้เฮียจะได้ครึ่งเงินเดือนให้ผมบ้าง
เฮีย
เนี่ยกันแกไปหัดพูดไทยให้ชัดก่อนไป หน้าที่ยกของเหมาะที่สุดกับแกแล้ว อ่ะนี่ของเธอ
เอ่อ ทำมาผมได้แค่สามพัน
ก็แกเป็นแค่กุลีได้แค่นี้ก็บุญแล้ว
แต่เฮียบอกว่าจะให้ผมหกพันนะ
โอ้ยนี่เรื่องเยอะตกลงจะเอาหรือไม่เอาไม่เอามานี่
อ๋อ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  ได้ท่านี้ก็ดีกว่าไม่ได้
คนใช้แรงงานอ่ะเนาะฟาง
ใช้แต่แรงงานแต่ไม่ได้ใช้สมองไงฟ้าจะมาเรียกร้องอะไรมากมายอ่ะ
อ่ะส่วนนี้ของเธอเงินเดือน เก้าพัน สำหรับพนักงานหน้าร้าน
ขอบคุณค่ะเฮีย
ส่วนนี้ พิเศษสำหรับเธอที่ช่วยดูแลฉันด้วย
ขอบคุณนะคะเฮีย
จ้า
หืมอิจฉา
แข่งเรือแข่งพายอะมันแข่งกันได้นะฟ้าแต่จะมาแข่งบุญวาสนาอย่าเลย
จ้า ฉันไม่แข่งหรอกจ้าเพราะว่ายังไงฉันก็ยังดีกว่ากุลีอย่างไอ้กันมัน
ได้ยินชัดแล้วนะกัน คนที่ใช้แรงงานอย่างแกจะมาหวังได้เงินเท่าพวกฉัน ไม่มีทางอ่ะ
อ่ะได้เงินแล้วก็แยกย้ายไปทำงานไป
เฮียคะเดี๋ยวฟังนวดให้นะคะ
โอ้ดีดีดี ตรงนี้แหละ
กดตรงไหนคะตรงนี้
อืมอืมอ่ะ
สบายไหมคะ
ดีดี
สบายไหมคะเฮีย เฮียคะ เฮีย เฮีย
อืม อืมดีดี
โอ้ย เหนื่อยจัง
ฟ้า ได้เงินเดือนเยอะกว่าแล้วยังจะอู้งานอีก
โอ๊ยรำคาญจะไปไหนก็ไปไปไป
น้องซื้อของหน่อย
ฟ้า ลูกค้ามา
โอ๊ย ไปตามฟางนู่นฉันจะนอน เรื่องเลย
อ๋อตาก็ตา ฟ้า ลูกค้ามาไปขาขอหน่อ
ฉันไม่ว่างไปเรียกฟ้าสิ
แต่ฟ้าให้มันเรียกฟ้า
เสียงดังสิเดี๋ยวเฮียก็ตื่นหรอก ออกไปได้แล้วปะ เป็นหลับเป็นตาย
ลูกค้าต้องการซื้ออะไรครับ
นี่ครับรายการนี้เลย
อ่างั้นรอสักครู่นะฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ย ขายได้ไหมไหนเอามาดูดิ เดี๋ยว ฉันว่า แกคิดเงินผิดว่ะมันขาดไปพันหนึ่ง
มาชานะ
ฉันจะไปฟ้องเฮีย
มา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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ฟ้า
เฮียคะเฮีย เฮีย เฮีย เฮียเฮียคะ
เดี๋ยวดิ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะฟ้าเข้าห้องน้ำไอ้กันมันแอบขายของให้ลูกค้าค่ะเฮีย
ใครใช้แกทำเกินหน้าที่กัน
ก็ ผมเห็นว่าไม่มีใครว่าผมก็เลยอยากช่วย
ทีหลังอย่าเสือกฉันไม่ไว้ใจแกเกิดแกขโมยเงินฉันขึ้นมาทำไง
ผมมาทำแบบนั้นหรอเฮียผมก็แค่อยากให้เฮียรู้ว่าผมขายของได้เฮียจะได้ครึ่งเงินเดือนให้ผมบ้าง
เนี่ยกันแกไปหัดพูดไทยให้ชัดก่อนไป หน้าที่ยกของเหมาะที่สุดกับแกแล้ว
ใช่ค่ะเฮียเมื่อกี้ไอ้กันคิดเงินผิดเงินขาดไปตั้งพันหนึ่งค่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่นะ ผมคิดถูกแล้วลูกค้าให้มาหกพัน
แต่นี่มันมีเงินแค่ห้าพันเองค่ะเฮียดูสิคะ ถ้าแกคิดเงินถูกแสดงว่าเงินที่หายไปแกเป็นคนเอาไปใช่ไหม
ไอ้กัน ฉันจะหักเงินเดือนแก
จริงด้วยค่ะเฮีย เมื่อกี้ตอนที่ฟางไปชงกาแฟอ่ะ ฟางแอบเห็นไอ้กันมันยืนมองลิ้นชักที่เก็บเงินเฮียด้วยนะคะ ฟางว่ามันต้องแอบขโมยเงินแน่ๆเลยอ่ะ
หืมไอ้กัน เงินหายไปสามพันอ่ะ
ไอ้กันแน่ๆค่ะ
ผมป่านะ
นี่ ดูดิ
ฮาลาอย่านะอย่า
นี่ค่ะเฮียสามพัน
ไม่นั่นมันเงินเดือนผมนะเอาคืนมา
ไอ้การ จะคืนฉันดีๆหรือจะฉันโทรเรียกตำรวจ ไอ้นี่ เดี๋ยวพวกฉันจะไปกินข้าวข้างนอกกันหน่อย ฝากเฝ้าร้านด้วยนะ
ได้เลยค่ะเฮียไปดีมาดีนะคะ
อืม
นี่กัน เดี๋ยวแกเฝ้าหน้าร้านให้ด้วยนะฉันจะไปนอน อ้อ แล้วก็อย่าสะเอะขโมยเงินไปอีกอะ
เพราะเราไปตาด้าเหรอ ถึงต้องโทโดโคสะแบบเนี้ย
เฮียเฮียเฮีย คือลูกค้าโทรมาบอกว่าจะเอาพวกเนี้ย
โอ้โห โน่นน่ะอยู่ตะกร้าข้างบนนู่นน่ะ โอ้ไอ้กันก็ไม่อยู่ซะด้วยออกไปส่งของ ฟางขึ้นเร็วหน่อยได้ไหม
โอ้ยไม่ได้หรอกค่ะเฮีย ฟางไม่เคยยกอะไรพวกนี้อ่ะปกติก็มีแต่ไอ้กันมันยกคนเดียวอ่ะ
ฟ้า
เออคือ ฉันปวดท้องประจำเดือนนะเฮียจะให้ขึ้นที่สูงยกของหนักๆฉันไม่ไหวหรอก
อ๋อ ยกเองก็ได้วะ เอา มาช่วยจับบันไดให้ฉันสิ
โอ้ยไม่เอาหรอกเฮีย
เอ้า ไม่ได้เรื่องกันเลยพวกนี้
เฮีย เฮียเฮียไม่เป็นไรใช่ไหม
กัน กัน เฮ้ยไอ้กัน ใครมาช่วยหน่อยเร็วไอ้กัน ไอ้กัน ใครมาช่วยหน่อยเร็ว ไอ้กัน อ่ะ ยกไปวางบนชั้นวางนั่นเลย อ้าว กัน นี่มาทำงานไหวแล้วเหรอแล้วหมอว่าไงบ้างเนี่ย
หมอบอกว่ากล้ามเนื้ออักเสบ ทางงานมาได้เดือนนึงอ่ะ ผมก็เลยมาลาออก
เฮ้ยไม่ต้องลาออกเดี๋ยวแกมาทำงานหน้าร้านแทนไอ้สองคนนั้น
อ้าว แล้วพวกเราล่ะคะ
พวกเธอสองคนก็ไปทำงานแทนกันมันแล้วก็รับเงินเดือนเท่าของไอ้กัน
อ้าว แล้วทำไมต้องลดเงินเดือนพวกเราด้วยล่ะคะเฮีย
ฉันไปเช็คกล้องวงจรปิดมาแล้วฉันรู้แล้วว่าใครเป็นขโมย
คือ พวกฉันยกของหนักไม่ไหวหรอกเฮีย
ไม่ไหวก็ลาออกไปซะหรือช่วยคืนเงินมาด้วยหรือจะแจ้งความ
ไหวก็ไหวค่ะ
ไหวก็ไหวค่ะ
กัน เมื่อก่อนฉันทำไม่ดีกับนาย แต่นายก็ยังช่วยชีวิตฉัน พี่กับสองคนเนี้ยอุตส่าห์เอ็นดูมันมาทำงานนะแต่ดูมันทำกับฉันสิ นายไม่ต้องลาออกหรอกไม่ต้องไปไหนอยู่นี่เลยทำงานกับฉันนะเดี๋ยวฉันดูแลนายเอง
ได้ครับเฮีย ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานไม่ทำงานแล้วยังริอ่านเป็นขโมยใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นแบบนี้ไม่ได้เป็นแค่คนไร้ค่าแต่ยังต้องเรียกว่าคนเลว ฮะสละวันนี้ก็ต้องขอขอ
เออภาษาไทยภาษาไทย
โอเค เอามาทางการนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณร้านดวงตะวันโฮเดอร์เฮาส์บัวทองธานีมากๆนะครับที่อะไรครับพี่กรณ์
เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำละครของพวกเรานะครับร้านดวงตะวันโฮเดอร์เฮาส์เป็นร้านรับก่อสร้างบ้านนะครับทั้งอาคารตึกแถวแล้วก็ตึกต่างๆทั่วๆไปนะครับอยู่ในหมู่บ้านบัวทองธานีซอยสิบสองนะครับมันติดต่อกันได้
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอ้ยเจ็บ
ฟางแอบเห็นว่ามันไปยืนมองลิ้นชักที่เก็บเงินเงินเฮียด้วยนะคะ
โอ้ยพี่กรณ์ เดินชนกล้อง
อ่ะต่อไอ้กันนะ น้องๆครับซื้อของหน่อยครับ
คนไทยคนไทย
ทำไมต้อง
สามสอง
น้องซื้อของหน่อย
ให้มันสิ้นสุดนับก่อนนะห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ในใจหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเฮียเฮียไม่เป็นไรใช่ไหม อ้าวกูพูดไทยชัดเลย
กัน เมื่อก่อนฉันทำไม่ดีกับนายแต่นายก็ยังช่วยชีวิตฉัน